เราก็เรียกกันเลยนะ
อ๋อ
หลานเขยนะ
ก็พูดไปผู้ใหญ่ก็
ใครใครบ้างผู้ใหญ่พูดอ่ะ
เออ
ทุกคนเลย
ล็อกมง
<laughs> ที่อยู่ ที่ขอนแก่น
เขาบอกว่าล็อกมงเรียบร้อย
แต่ทุกคนล็อกมงเลยไหมว่าเป็น
โหจริงเหรอดูไปบีบคอเขาจะให้มาเป็นสามีเราปะ
เอ้ย
เฮ้ย
แบบเราก็ไม่อยากจะให้ขนาดนั้นเราก็บอกว่าโอ๊ยผู้เฒ่าก็เว้าเล่น
เออ
เขาก็เว้าเล่นไปแล้วก็
แต่เขาดูชอบนะ
เออ
เราก็บอกผู้เฒ่าอยู่ว่าอย่าปากร้าย
เออ
เวลาเขาโดนเรียกแบบนั้นเขามีปฏิกิริยาไงบ้างชอบ
เขาก็หัวเราะชอบใจอ่ะ
เขาชอบนะ โอ้
มันก็
เออ
ชอบใจแหละเออเป็นตลกไป
ดูเขาจะจอยกับคำว่าหลานเขยมาก
มันก็ดูแบบเหมือนโดนเคลมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ happy
เออ เหรอ แต่
ก็ตลกดีก็ตลกดีเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะอ่ะแบบเผื่อแบบ ป๊อกอย่างเงี้ยทำไงล่ะใครจะไป
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้
เฮ้ยหรอ
ไม่แต่เขาก็บอก
<laughs> ก็เอาความสุขณปัจจุบัน
อ่า
เออแต่เขาก็บอกว่าต้องผ่านด่านแม่ก่อนให้
ใช่
อนุมัติ
แม่คืออยู่กับเราตลอด24 ชั่วโมงไงคนที่อนุมัติจริงๆก็คือคนนี้แหละค่ะพระมารดา
เออ
ใช่จะผ่านด่านคนนี้เป็นไปไม่ได้
เออ พระมารดานี่ถือมาก
โหมากต่อให้ผ่านจากพระบิดาแล้ว
เออ
ต้องผ่านพระมารดาให้ได้ก่อน
เออ
เลเวลความยากมันขนาดไหน
อะไร
ค่ะ
เลเวลความยากของแม่เรา
เลเวล เออ
จริงๆยากตั้งแต่เริ่มคบแล้ว ยากมากเพราะว่าครั้งแรกที่เจอพี่เล็กลืมไหว้แม่
เออ
เพราะว่า <laughs> ไม่ใส่คอนแทค
เออ
สายตาไม่ดีสายตาสั้นแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ไปเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มารับแล้ว เหมือนรู้เนาะ
เพราะว่าลืมไหว้
ฮะเพราะว่าลืมว่า
ใช่
อะไรก็ไม่รู้แหละตำรวจมา มีพิรุธปะ
มาใคร
อันนั้นณตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าแบบว่าคุณแม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าความขาด
เออ
หนูไม่รู้จริงๆอะแต่ว่าแม่ค่อนข้าง happy แหละแล้วก็ลูกรักใครแม่ก็รักคนนั้นแต่ถ้าลูกไม่รักหรือว่าเริ่มใส่ไฟเมื่อไหร่แม่ก็จะแบบ
เสิร์ฟ
หรอเป็นอย่างนั้นหรอเออเลิกไปเลยเลิกไปเลยอะไร
เสิร์ฟ
แล้วเราเคยไปทำอะไรแบบนี้ไหม
แม่จะเป็น มีบ้าง
โอ้ย
จริงๆคุณแม่
ให้มันเป็น
กิมมิกเหรอ
ความสนุกของชีวิตเป็นกิมมิค
โอ้
คุณแม่เคยเล่าไหมว่าชื่นชอบอะไรเนี่ย
พี่เล็กบ้าง
ไม่นะ มันแปลกนะถ้าแม่บอกว่าแม่ก็ชื่นชอบในสิ่งที่เขาเป็น
ก็อยากได้
มันจะแปลกมันจะแปลกเกิน
เขามาเป็นลูกเขย
แบบแม่เคย
อ๋อไม่แม่
ก็แบบว่าเขาน่ารัก
เอ
เออเขาน่า
ดูแลโบดี
อ
รักเออ้
อะไรอย่างนี
อ๋อแม่เคยพูดว่าเออพี่เล็กเขาเป็นคนให้เกียรติดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนประเภทนั้นแม่จะไม่ได้บอกว่า ฉันชื่นชอบหรือชื่นชมอะไรประมาณนั้นแม่จะแค่บอกว่าเออเขาให้เกียรติ ดีเนาะแล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี
เออ
แซว
ไม่
ถ้าเตรียม แต่อย่างล่าสุดก็มีไปงานแต่งที่อะไรเล็กร้องไห้อเล็กร้องไห้ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่
เกิดอะไรขึ้น
คือพี่เล็กเป็นคนsensitive มากๆอยู่แล้วลึกๆอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะไม่เคยพบเจอไม่เคยพบเห็นแต่ว่าทางแฟนคลับเองก็จะรู้ว่านิดหน่อยเขาก็จะร้องไห้แล้วเป็นคนแบบ ตื้นตันอะไรได้ง่ายอย่างเงี้ย
มันเป็นช็อตอะไรที่เขาร้องไห้
เขาร้องสดๆเลย
แล้วเราอ่ะ
เราก็ได้แต่
สามน้ำตา
ตอนแรกเราจะร้องแล้ว
อ่า
หันไปเห็นเขาร้องอ้าวเดี๋ยวเราดูแลเอง
อ่า
มีคนหนักกว่าเรา
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าต้องถึงเวลา support คนใดคนหนึ่งล้มคนหนึ่งต้อง support อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่าง
อ๋อ
แต่ลูกคนเล็กก็น้องคนเล็กก็ร้องมาร์ทก็ร้อง
นั้น ไอ้มาร์คคือไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเล็กเลย
อ๋ออันนั้นเสียงคุณเหรอเสียงคุณเหรอที่บอกว่าไม่ใช่
ใช่ เขาไม่ใช่พี่มึง
อ๋อเสียงคุณเหรอนะ
เขา พี่ใครนะ
นี่คือคน shot feel เหรอคะ
เขาจะ feel ตอนแรกอ่ะพี่มาร์ทอะพูดว่า
เออ
กูจะรอดูเลยอเล็กแม่งร้องไห้ฮ่าฮ่าฮ่าหัวอย่างงี้
อ่า เออ
หนูก็เออรอดูก็ถ่ายอเล็กไปสักพักหันแพนกล้องมา ร้องทำไมเขาไม่ใช่พี่มึงอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น
แล้วเขาบอกแบบเขาร้องแบบเขาซึ้งจัดอย่างนี้เหรอ อยากจะมี
คือพี่มาร์ชเป็นคนค่อนข้างผูกพันกับคุณแม่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ ซีนนั้นคือพี่เล็กก็บอกว่า พี่ชายพี่เล็กคุยกับแม่แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันน่าจะแบบไปจี้ใจเขาเขาก็เลยแบบ
อืม
ร้องไห้หน้าเหมือนกันเลย
เออใช่
เออ
หน้าเหมือนกันมากร้องไห้ก็เหมือนกันบอกว่าไปแล้วจะไปรอดูเขาแต่ก็ร้องไห้บอก ไอ้บ้าเลยร้องไห้ได้ไงวะเขาก็บอกอย่างนี้
เออ
คนก็เลยงงว่าจริงๆหมาเป็นพี่น้องด้วยไหม
ไม่ได้มีความเชื่อมโยงทางสายเลือดหรือว่าอะไรใดๆเลยมีแค่ความสัมพันธ์ที่เป็นคนรู้จักและเป็นเพื่อนกัน
เลย เออ
ร้องไห้เหมือนเป็นญาติเลย
เออ
เราขนาดงานพี่ชายเขาร้องขนาดนี้งานตัวเองเขาจะ
งาน
งั้นตัวเอง
ร้องขนาด
ตัวเองอ่
เขาจะร้องไห
ไหน
ะ
ม
หมายถึงพี่มาร์ทหรือว่า
เออ
ไม่ถึงเรียก
อ๋อพี่อเล็ก
พี่เล็กอ่ะพี่เล็กอ่ะ
อะไร
ไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เลย
อ่ะแต่ว่าไปกันมาบ่อยเนี่ยมันมีแบบอินไหมให้เธอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยวรอ เรียกว่าร้องทุกงานเลยไหม
ก็ร้องเกือบทุกงานนะถ้าคนไหนที่เขาผูกพันมากๆเขาก็จะร้อง นิดนึงก็แบบ คิดถึงก็ร้องอะไรเงี้ยดีใจก็ร้องน้ำตาคลออะไรเงี้ยบางทีเราก็บอกว่า นักแสดงปะเนี่ย
ช็อตเหรอ
ช็อตก็จะได้แบบไม่เศร้าเกินชีวิตมันจะได้ไม่ดิ่งเกินเราก็พาให้มันแบบช็อตนิดนึง
ช็อต อ๋อ อ่า
แต่
เออ
เบรกอารมณ์
ก็ไป อืมแต่ก็ไปทีอยู่แบบมีคุยกันไหมล่ะว่าเอ้ยเธอสักทีไหม
แบบ สักทีคืออะไร
แต่งงาน
โอ้ถาม
แต่งงาน
สักทีแบบกำกวมมาก <laughs> แต่งงานเหรอโบอ่ะก็คุยกันแหละว่าถ้าช่วงแต่งงานจริงๆมันคงต้องแบบ
เออ
เลข3ขึ้นไปอ่ะ เพราะว่า28ก็ถือว่าในสมัยนี้ถือว่ายังเด็กอยู่นะแบบถ้าคนที่แบบชอบในการทำงานมากๆอะไรเงี้ย ยังเด็กอยู่เลยครับ
อ๋อ
คนเขาชื่นชอบมากเวลาเราไปงานแต่งที่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมันจะเป็นคลิปเป็นมีมออกมา
เป็นคู่ศีลเสมอกัน
เออ
โห
ใดๆ
เมื่อก่อนหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้เหมือนกันค่ะ
เอาเหรอ
เออ
ใช่
มันเพิ่งค้นพบเลยเหรอ
ค้นพบได้ประมาณ3-4งานแล้วว่าแบบ
เหรอ
เออ
เขาก็ไปสุดเหมือนกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครห้ามด้วยไม่ห้ามใครเลยมีแต่แบบ
เออ ส่งเสริมสนับสนุนกันสุด
คือหนูหันไปอีกทีหนึ่งอะจังหวะที่เขาให้หนูเต้นอะหนูก็คิดว่าพี่เล็กจะแบบพอแล้วพอแล้วหน้าเขาอย่างเงี้ย
ๆเออ ไม่เต้น เออ <laughs> support
หนูก็เออดีเนาะ support ดีไม่ห้ามเลย
แล้วก็เต้นตามด้วย
เต้นตามด้วยก็ดีค่ะส่งเสริมกันแบบไม่เหงา
เออ คนคาดหวังแล้วนะว่าเรามีภาพไปร่วมงานแต่งที่ไหนก็จะมีคลิป ออก
คลิปเต้น
คลิปไว
มา
ใช่ไหม
รัลคลิป
เออ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
เออ
ว่าจะมีคนถ่ายคลิปตอนแรกก็จังหวะแบบเต้นเต้นกันอยู่สองคนหันไปเจอแล้วก็แบบอ่ะ นะ เขาก็ไม่หยุดแล้วก็ไม่เป็นไรคงห้ามไม่ได้ละ
เออ
เออมันเป็น moment เนาะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกงาน
เหมือนจะทุกงานเลย
อุ้ย
เอ๊ะเหมือนกันเนาะ
เออ
ดีค่ะดีน่ารักดีเป็นอะไรใหม่ๆของวงการบันเทิง
เออ เออ
ค่ะ
คนรอนะ
รอแม่
รอว่าแบบพวกเราจะลงเอยเมื่อไหร่
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจหรือเปล่า
อ๋อ ร้องเพลงซะแล้ว
อย่าให้นานเกินไป
เออ
เพื่อนเจ้าสาวคือต่อคิวกันแล้วนี่แม่ๆก็เตรียมแล้วถ้าแบบ
เออ
ไม่รู้ว่าเตรียมดีหรือซ้ำเติมเนี่ยตรง้เนี้ย
โอ เตรียม support
support แบบไหน
ทุกแบบทุกรูปแบบ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันเราก็ยังไม่กล้า
เอออัพ
confirm
เอออัพปีใหม่ไปไหนนะปีใหม่อ่ะ
ปีใหม่นี้ทำงานค่ะ I love my job เอางานมาอีก
โอ้
แค่นั้นเลย
หรอ
แต่ปีหน้าค่อยว่ากัน
ไม่คิดจะไปแบบสวีท ไม่คิดจะไปสวีทปีใหม่ฉลองเขาดาว
อ๋อ ไปมาก่อนแล้ว
โอ้ย
เขาดาวทำอะไรเขาดาวที่ไหน
เขาฮะ
เขาดาวที่ไหน
เขาดาวหมายถึงทำงานเหรอคะ
อย่างเงี้ย
ที่ไทย
<laughs> จำไม่ได้
ชื่ออะไรนะงานชื่อที่ไหนนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวจะไปร้องเพลงกับวงออเคสตรา
อุ้ยไปร้องเพลงด้วย
โอ้
Yeah 3เพลง 3 song
โอเปร่าไหม
ไม่ถึง
<laughs>
โอเปร่าไม่ถึง
อ่ะโอเค
เอาเอาฝากไว้ก่อน